คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น นับว่าเป็นตัวละครตัวแรกและก็ตัวเดียวณปัจจุบันนี้ที่เป็นสี่ดาวสายทุ่มโจมตี คือสายทุ่มโจมตีแท้ๆแต่กำเนิดไม่ใช่ป้านกมาทำให้เกิดเพราะ buff ของป้าแก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเราจะมาแชร์ประสบการณ์อีกหนึ่งตัวละครสายทุ่มโจมตี และเป็นสายทุ่มโจมตีสี่ดาวตัวแรกของเกม Genshin Impact ไม่เป็นการรอช้าเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยครับ Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจกสามเด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลยกาหมิงน้องกาหมิงตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคลีเย่อีกหนึ่งตัวละครสายทุ่มโจมตีที่ทุ่มโจมตี monster แต่ละครั้งแต่ละทีตัวเลขค่อนข้างใหญ่ monster นะจุกแน่นอนแต่จะจุใจเราหรือเปล่านั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในสายตาของผมต้องพูดแบบนี้ครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครทุ่มทุนสร้าง คือการจะปั้นน้องเราต้องทุ่มทุนที่เรามี เพื่อการเปิดหากลุ่มดาว เพื่อการเปิดหาตัวละครจำเป็นต่อทีมไม่เช่นนั้นเราอาจจะสัมผัสกับคำคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่าช้าครับ ผมพูดเป็นประจำครับว่าน้องกาหมิง damage ต่อวินาทีค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเกิดเราไปดูหลักตัวเลขที่เป็นนาที อาจจะเป็นเพราะการวน rotation บวกกับลักษณะการทำ damage แบบทุ่มโจมตีของน้อง ถ้า damage ต่อครั้งของน้องมันไม่ใหญ่จริง วัดกันที่หลักนาทีความรู้สึกของผมมันค่อนข้างจะธรรมดา จนมันปรากฏคำว่าช้าเกิดขึ้นมาในใจผมครับ ตรงจุดนี้ส่วนตัวนะครับเพราะความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เท่ากันครับ ก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกเล่นมันทุ่มโจมตี monster แต่ละครั้งมันสะใจ แต่ด้วยลักษณะการทำ damage ของน้องมันเป็นแบบทุ่มโจมตี อาจจะมีโอกาสได้ใช้อยู่บ้าง แต่เราไม่ได้หวัง damage จากการโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีของน้องเลยครับ ส่วนการทุ่มโจมตีที่ว่านั้น มันก็คือการทุ่มโจมตีที่เกิดจากช่องทาง skill ธาตุครับ เมื่อน้องกาหมิงทำการกด skill ธาตุหนึ่งครั้ง ตัวของน้องจะเชิดสิงโตไปด้านหน้า ถ้าการเชิดที่ว่านี้มันไม่โดนสิ่งใดเลย รับแต่ cooldown ไปเลย หก วินาที แต่ถ้าเกิดมันไปโดนอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน monster หรือแม้กระทั่งราวบันได ตัวของกาหมิงจะ take ตัวขึ้นด้านบน และถ้าเกิดเราทำการโจมตีปกติในจังหวะนั้น ก็จะเกิดเป็นการทุ่มโจมตีแบบพิเศษที่มีตัวคูณอยู่ที่ skill ธาตุเอง การทุ่มโจมตีนั้นจะสร้าง damage ธาตุไฟวงกว้างพอประมาณ การทุ่มโจมตีที่ว่านั้นมีตัวคูณค่อนข้างเยอะมีการ drop อณูธาตุไฟมาให้เราอย่างน้อยสองเม็ดและการทุ่มโจมตีจากช่องทางนี้มันจะมีการเสียพลังชีวิตของตัวกาหมิงเองไปเล็กน้อย แต่เราบรรเทาได้ด้วยพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวลสี่สิบเมื่อทุ่มโจมตีจากช่องทางนี้ใส่ monster ได้สำเร็จ ก็จะมีการ heal ให้กาหมิงเล็กน้อยเช่นกันครับ และด้วยการลดเพิ่มของพลังชีวิตแบบนี้นี่เลยครับทำให้ตัวละครตัวนี้ใส่เซตสี่ hunter ได้อย่างคุ้มค่า โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาข้อจำกัดของน้องฟูรินะครับ ทุ่มโจมตีจาก skill ธาตุสำหรับน้องมันคือช่องทางหลัก แต่เป็นช่องทางหลักที่ต้องได้รับการเสริมความสามารถจาก skill ulti ด้วยครับ เมื่อน้องกาหมิงทำการกด skill ulti หนึ่งครั้ง น้องจะทำ damage ธาตุไฟ บนสนามไปหนึ่งครั้ง พร้อมกับมีสิงโตตัวน้อยกระเด็นออกมา ในขณะเดียวกันก็จะฮิวตัวน้องกาหมิงไปหนึ่งครั้งเช่นกัน สิบสอง วินาทีหลังจากนั้นน้องกาหมิงจะเข้าสู่สภาวะ skill ulti ในสภาวะนี้ชุดของน้องจะเปล่งแสงและกาหมิงจะสวม hood ในสภาวะ ulti เมื่อกาหมิงทุ่มโจมตีจาก skill ธาตุทุ่มเสร็จปุ๊บก็จะมีสิงโตตัวน้อยออกมาปั๊บเจ้าสิงโตตัวนี้มันจะวิ่งกลับมาหาน้องกาหมิง เมื่อสิงโตเข้าไปหาน้องกาหมิง ก็จะเป็นการ reset ระยะเวลา cooldown ของ skill ธาตุครับสรุปก็คือในสภาวะ skill ulti ของน้องน้องจะทุ่มโจมตีจาก skill ธาตุของน้องได้บ่อยมากขึ้น แต่เจ้าสิงโตที่ว่านี้มันจะไม่กลับมาหาเราถ้าเกิดพลังชีวิตของน้องกาหมิงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับสรุปก็คือ ulti ของน้องเราต้องวนให้ได้ต้องกดให้ทันแถมในสภาวะ skill ulti เลือดน้องต้องห้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับจากที่ผมทำได้ สิบสอง วินาทีในสภาวะ skill ulti ผมสามารถทุ่มโจมตีจาก skill ธาตุได้อยู่ที่ประมาณ ห้า ครั้ง ถ้าเกิด ห้า ครั้งที่ว่านี้มันตกครั้งละ หนึ่งแสนขึ้นไป ผมถือว่าเร็ว แต่ถ้าเกิด ห้า ครั้งที่ว่านี้มันตกครั้งละไม่ถึง ห้าหมื่น คำว่าช้ามันก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีเลยครับ แต่นั่นแหละครับความรู้สึกเร็วช้าของคนเรามันไม่เท่ากัน ขับ แปดสิบ บางคนบอกขับช้า แต่ แปดสิบสำหรับผมผมมองว่ามันไม่ช้านะครับ คราวนี้มาอยู่กันที่พรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวลเจ็ดสิบถ้าพลังชีวิตของน้องกาหมิงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้องจะได้โบนัสรักษาเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การทุ่มโจมตีจากช่องทาง skill ธาตุจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่าตัวละครตัวนี้เลือดห้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับลำดับต่อไปแนวทางอัพพรสวรรค์ตัวเลือกอันดับหนึ่งก็คือ skill ธาตุเพราะมันเป็นช่องทางการทำ damage skill ulti เป็นลำดับที่สองส่วนการโจมตีปกตินั้นแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ มาอยู่กันในช่วงอธิบายกลุ่มดาว กลุ่มดาวที่หนึ่งหรือ C ที่หนึ่งเมื่อน้องสิงโตที่โผล่ออกมาในสภาวะ skill ulti ของกาหมิง เมื่อน้องเขากลับเข้าหาตัวกาหมิงสำเร็จตัวของน้องกาหมิงจะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ C ที่สองเมื่อน้องกาหมิงได้รับการรักษาหาปริมาณการรักษานั้นมันมากเกินไป ก็คือฮิวล้นหรือฮิวในช่วงที่เลือดเต็ม พลังโจมตีของน้องกาหมิงจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีครับ C ที่สามเพิ่มเลเวล skill ธาตุอีกสามเลเวล C ที่สี่เมื่อการทุ่มลมโจมตีแบบพิเศษที่เกิดจาก skill ธาตุโจมตีโดนศัตรูตัวของน้องกาหมิงจะได้รับการฟื้นฟูพลังงานเป็นตัวเลขสองหน่วย โดยที่เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้สูงสุดหนึ่งครั้งต่อ ศูนย์จุดสอง วินาทีครับ ก็คือ C ที่สี่ทำให้กาหมิงสามารถกด ulti ได้ง่ายขึ้น C ที่ห้าเพิ่มเลเวล skill ulti อีกสามเลเวล C ที่หกเป็นอะไรที่ดีมาก การทุ่มโจมตีแบบพิเศษที่เกิดจาก skill ธาตุของน้องกาหมิง มันจะมีอัตราครีแฝงอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีความแรงครีแฝงอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และดูเหมือนว่ารัศมีการทำ damage มันจะกว้างขึ้นด้วยครับ ส่วนตัวนะครับถ้าเกิดจะลงทุนกับน้องกาหมิง ผมมองว่าให้มี C หก ก่อนดีกว่า ถ้าไม่มี C ที่หก อย่างน้อยก็ต้องมี C ที่สาม แต่ C ที่สาม ที่ว่านี้ทีมต้องค่อนข้างฟูป่านกมี น้องฟูรินะมี หรือจะใช้เป็นคุณยายซิลาลีก็ได้ครับ นี่ขนาดมี C หก นะครับ ถ้าเกิดเล่นแบบทีมไม่ฟู ผมก็ยังรู้สึกค่อนข้างช้ากับตัวละครตัวนี้อยู่ครับ มาในส่วนของอาวุธแนะนำเนื่องจากผมไม่มีแต่ดูจากความสามารถแล้ว ประจำตัวของเทพไฟ มาวีก้ากับดาบใหญ่บีคอนน้องน่าจะใช้งานได้ดี ส่วนดาบใหญ่หินกับดาบใหญ่บูฟสองเล่มนี้คือน้องกาหมิงสามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้ว มาในส่วนของหมวดหมู่สี่ดาว ดาบใหญ่ลิทิกเบลดน้องเป็นตัวละครลีเย่พอใส่ดาบใหญ่เล่มนี้ปุ๊บก็ได้ stat จากดาบใหญ่เล่มนี้ไปเลยหนึ่งขั้น ยิงจับคู่เล่นกับป้านกก็เอาไปสองขั้น หรือถ้าเกิดใครมีดาบใหญ่เล่มนี้ นี่คือประจำตัวสี่ดาวของน้องกาหมิงเลยก็ว่าได้ หรือถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีดาบใหญ่ครับประจำเมืองฟอนเทนน้องกาหมิงมันมีความสามารถในการฮิวตัวเองอยู่แล้ว เลยถือได้ว่าตอบโจทย์เอฟเฟกของดาบใหญ่เล่มนี้ครับสำหรับหัวข้ออาวุธแนะนำนั้นอาจจะพูดโดยรวมได้ว่า ดาบใหญ่ที่มีค่ารองเป็นค่าอัตราคริความแรงคริพลังโจมตี หรือแม้กระทั่งฟื้นฟูพลังงาน หรือชำนาญธาตุถ้าเกิดความสามารถของดาบมันมีผลทำให้การทุ่มโจมตีของน้องอ่ะมันแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมทางตรงก็คือเพิ่มความเสียหายในการทุ่มโจมตีโดยตรง ส่วนทางอ้อมก็จะอารมณ์ประมาณเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุไฟ เพิ่มอัตราคริความแรงคริหรือพลังโจมตีให้กับตัวผู้ใส่ หรือ monster ตัวนั้นได้รับผลกระทบจากธาตุตามเงื่อนไข แล้วตัวผู้ใส่สามารถสร้าง damage ใส่มันได้แรงขึ้น ดาบใหญ่ที่มีความสามารถดังที่กล่าวมาเหล่านี้ น้องกาหมิงสามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยครับ มาอยู่กันในหัวข้อเซต artifact แนะนำนะปัจจุบันนี้ การใส่ สี่ ชิ้นครบเซตเราแนะนำอยู่เพียงแค่ สาม เซต เซตแรกก็คือเซต Hunter เซตนี้ความสามารถ สอง ชิ้นอาจจะไม่ได้ใช้งาน แต่ด้วยความสามารถในการเพิ่มหรือลดพลังชีวิตของตัวน้องกาหมิงเอง มันไปตอบโจทย์ได้อัตรา cri มาฟรีๆมาจากเซตนี้ครับ เซตที่ สอง ก็คือเซต Crimson ตัวของน้องกาหมิงกด skill ธาตุบ่อยอยู่แล้วเลยตอบโจทย์ความสามารถของเซตนี้ด้วยเช่นกัน เซตที่ สาม เป็นเซต artifact เซตใหม่ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะเพราะมันเป็นเซตของสายทุ่มโจมตีโดยตรงครับ มาในส่วนของการใส่แบบผสม พูดโดยสรุปคือผสมให้ลงตัวให้ตรงกับค่าพลังและความสามารถของน้อง ยกตัวอย่างเช่น สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี สิบห้า โบนัสไฟบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage พุ่งลงจากอากาศบวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีครับสำหรับออฟหลัก artifact แนะนำหมวกให้เป็นอัตรา cri หรือความแรง cri ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุไฟ นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ในส่วนของขนนกและดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ ให้หาออฟรองเน้นฟื้นฟูพลังงานอัตรา cri ความแรง cri และพลังโจมตีนะครับ กาหมิงของผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อัตรา cri สามสิบสอง ความแรง cri หนึ่งห้าหนึ่ง ฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งสี่สอง ฟื้นฟูประมาณนี้เล่นคู่กับเบนเน็ตหรือตัวแบตเตอรี่ธาตุไฟ กด ulti ได้ทันแน่นอนครับ โบนัสความเสียหายธาตุไฟ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์อาวุธที่ผมเลือกใช้ผมเลือกใช้เป็นลิกทิกเบลดเซน artifact สี่ Hunter กลุ่มดาวผมมีน้องสี่ที่หกส่วนการลงทุนพรสวรรค์ก็ดังตามที่เห็นเลยครับ หัวข้อท้ายสุดแนวทางการจัดทีมสำหรับตัว damage หลักธาตุไฟ มันก็จะมีแนวแนวอยู่ สาม ทีม นั่นก็คือทีมระเหยละลาย และก็ทีม Overload และส่วนใหญ่นะครับผมจะเล่นเป็นทีมระเหยโดยมีเจโนะน้องฟูรินาและก็เบนเดนอยู่ในสังกัดของทีมครับ buff ไปลดมาทุ่มโจมตีแต่ละครั้ง damage หนึ่งแสน up ขึ้นไปแน่นอน ส่วนในทีมละลายอาจจะตัดบางตัวออกไป แล้วก็ใส่คุณยายศิลาลีเข้ามา แต่ผมไม่ใส่นะครับเพราะผมกดแล้วดันมีคนอื่นออกมาแทนคุณยายครับ ส่วนในทีม Overload ก็คือไม่สามารถขาดเชฟรูทได้ และถ้าให้ดีต้องมีเชฟรูทสี่ที่หกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับน้องกาหมิงตัวละครสายทุ่มโจมตีสี่ดาวคนแรกคนนี้ ส่วนตัวนะครับผมได้ให้ฉายาตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครสี่ดาว ทุ่มทุนสร้าง ทุ่มทุนที่เรามีเปิดกลุ่มดาว ทุ่มทุนที่เรามีเปิดหาตัวละคร support เพื่อสร้างหนึ่งตัวละครสายทุ่มโจมตีที่ทุ่มแต่ละครั้งแต่ละทีไม่มีคำว่าช้ามาไว้ใน ไอ ดี อีกหนึ่งทีมครับ อย่างไรก็ตามนี่คือมุมมองนี่คือการแชร์ประสบการณ์จากคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกล่าวใต้คลิปนี้ได้เลย ภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ